Smelly hands.
หวานมากทุกคน
Taste test number 533.
ปวดฉี่มาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเก็บสตรอว์เบอร์รี่กันค่ะ จากบ้านเราขับรถไปประมาณ 40 นาทีนะคะ พอไปถึงแล้วทางไร่เขาก็มีรถแทรกเตอร์แบบนี้รับส่งไปท้ายสวนอีกทีค่ะ เอลินะเป็นไง อร่อยไหมคะ แซ่บบอนติ
And อยู่เมืองไทยพี่โอ๊ตถามว่าแซ่บบ่ แซ่บ Smelly hands.
หวานมากทุกคน อร่อยมาก มักเต้น
Taste test.
หวาน แซ่บทุกคนดู ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ เลย เนื้อนุ่มมาก แซ่บ แซ่บอีหลี กินได้หลาย กินฟรีไม่อั้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอากลับบ้านค่อยไปจ่ายตังค์เนาะ ลุยค่ะทุกคน
Taste test number 532. Ja yhtä hyvää kuin mun Taste test number 533. Mm. Se on vähän traktorimatka. Oli fun. Kun ei näe nuunalle kamerasta.
เนี่ยขนาดอันนี้ยังไม่สุกมากนะทุกคนก็หวาน ลูกเล็กๆส้มๆสีส้มๆอย่างนี้ก็หวาน อันนี้ยิ่งหวานหวาน
Not my vika.
กินอีกกินอีก
On liian lähellä.
<laughs>
Ihan kohta 12. Onko se mansikan Antti? Mitä? Se mansikka.
ดูหลักฐาน ดูหลักฐานจากปาก ใครมากิน <laughs> ปากแดงแผ่แว่อยู่เอ้ยปากแดง ปากแดงใจปลาย
Ei varmaan. Ei enimmäkseen varmaan mamman keräämiä ne tullut. Mä ainakin heitän tällaiseen, joka ei.
นู่นนะลูกฝุ่นฝุ่นฝุ่นเห็นบ่น่ะ พวงน่ะ พวงนั้นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
Ja niinku, onko se joku hyvä mansikka vai joku?
กินอีกแล้ว กินหลายๆกินเยอะๆกินเยอะๆ
Kyllä.
<laughs> กินหลด แนวปากกันติมาดู
Antti haluaa ensin katsoa itse ennen kuin Antti voi näyttää kameralle.
เอามาให้ดูเอามาให้ดูเอามือออกเอามือออก ปากแดง <laughs> ดูปากเอนี่นะ <laughs> คนทำงานปากไม่ได้กินเลย
ดู
ดู เก็บไก่จะเต็มแล้ว
ที่นี่ดูอนุเป็นของแม่ melkein kaikki mitä tonne on kerätty.
กินอีกแล้ว
Antti. Oh!
ปวดขา อันนี้คือพันธุ์ที่หวานที่สุดนะทุกคน ปอลกะ โอ้ย เล็บดุมเล็บแม่น่าเกลียดมากเลย อันนี้หวานมาก หวานมาก แล้วก็เนื้อจะนุ่มชุ่มฉ่ำ ทุกคนดูความฉ่ำ โอ้ย เครื่องรุดมือกับพอง ดูทุกคน โอ้ยสะอ่อน เพีย นี่
<laughs> I didn't to eat. Yes, to eat. A dang dang to eat. Mm. <laughs> Voi ei, pinkkinainen.
ทุกคนดูท้องฟ้า ฝนจะตกหำเราหรือเปล่า ช่วยเก็บหน่อย <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลย กินอย่างเดียว อันนั้นของเอลินาเก็บนั่นน่ะนะ
Kat Antti.
ว้าว
Antti on kerännyt varmaan 2, 3, 4, 5. Ja ainakin 10. Alle 20.
ทุกคน
Haija.
หนึ่งปัญหาใหญ่ของการมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคนก็คือเวลาเรากินเยอะๆเนี่ยมันจะปวดฉี่ ปวดฉี่ไหมลีนะไอ้น่าไม่ปวด อันติ ปวด <laughs> ใส่เสื้อแม่ หนาว เพราะสตรอเบอรี่มันจะมีน้ำเยอะทุกคนแล้วก็เรากินได้เยอะพอประมาณนะคะ กินได้พอประมาณ แต่ว่าถ้ากินเยอะไปมันก็จะปวดฉี่ แม่ก็ปวดฉี่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บอีกแป๊บนึงจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ
คิดว่าเพราะว่ามันไม่กินมา
เอ้ยนะไม่กินมาก เอ้ยนะเก็บอย่างเดียวเลย เก่งมากค่ะลูก
อันตะกี้มาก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 
อันที่กินเยอะที่สุด <laughs> จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน 45 ยูโรนะคะ กิโลละ 6 ยูโร 90 เซนต์ กลับบ้านทีนี้ปวดฉี่มาก ปวดฉี่มาก